คือเธอใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหิน
สวัสดีครับพบกับผม GAMEYouZa เด็กหญิงเมืองไทย วันนี้ก็จะมาเล่นเกม The Sims 4 นะครับ เป็น The Sims Dog ครับ ก็มีแบบสัตว์เยอะแยะ ก็เราจะมาเริ่มใหม่ฮะ สร้างตัวละครกันฮะ ก็ อาจจะ พูดเบาไปหน่อยก็เพราะว่ามันดึกอะ ช่วงนี้เน็ตไม่มาตัวละครที่เราจะบ้างแป๊บนึงนะ
อย่าว่าสิว่าสันในกันเด้ออายน้องเคยเจ็บจากคนหลายใจมันเลยต้องจำ เฮ้ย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  แต่ที่เคยสดใสบอกคือเก่าหลังจากกูเบาทีมเฮาไปอยู่บ้านคนเดียวมันเศร้าหลายเลยตัดสินใจไปหาหมู่หมู่เอ้ยมือนี่เฮาเจ็บหลายอยากไปผ่อนคลายอยากไปยาวหาเซลผู้บ่าวแบบโซตายอย่าว่าสิว่าสันในกันเด้ออายน้องเคยเจ็บจากคนหลายใจมันเลยต้องจำกันเลยต้องโยกโยกโยกให้มันลืมโศกโศกโศกจัดมาจากโบกโบกโบกให้ลืมความช้ำกันเลยต้องเด้าเด้าเด้าบอกให้มันเศร้าเศร้าเศร้าลืมคนที่เอาเอาเอาใจเฮาไปย้ำคนกันให้มันลืมอาย อ้าวฮานี่คนสดๆรอรออยู่ใส่ยกมือไว้เจ้ากลับเมื่อบ้านขอแค่อายนะโสดสิ่งจิตใจพวกตัวน้องให้คือที่ผ่านมาเด้นออายเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอิงเอ้ยเด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้อเด้ออายเด้อ ซอยซอยพี่น้องฟังซอยเดาเธอแรกให้ลืมผู้บ่าวเก่าได้เดาเธอต่อไปให้ได้ผู้บ่าวใหม่เข้ามาเด้อสามีกับว่าซอย แต่ที่เคยสดใสบอกคือเก่าหลังจากกูเบาทิมเฮาไปอยู่บ้านคนเดียวมันเศร้าหลายเลยตัดสินใจไปหาหมู่หมู่เอ้ยมือนี่เฮาเจ็บหลายอยากไปผ่อนคลายอยากไปยาวหาแซวผู้บ่าวแบบโซตายอย่าว่าสิว่าสั่นในกันเด้ออายน้องเคยเจ็บจากคนหลายใจมันเลยต้องจำกันเลยต้องโยกโยกโยกให้มันลืมโศกโศกโศกจัดมาจากโบกโบกโบกให้ลืมความช้ำกันเลยต้องเด้าเด้าเด้าบอกให้มันเศร้าเศร้าเศร้าลืมคนที่เอาเอาเอาใจเฮาไปย้ำคนกันให้มันลืมอายกันเลยต้องโยกโยกโยกให้มันลืมโศกโศกโศกจัดมาจากโบกโบกโบกให้ลืมความช้ำกันเลยต้องเด้าเด้าเด้ามาให้มันเศร้าเศร้าเศร้าลืมคนที่เอาเอาเอาใจเฮาไปย้ำคนกันให้มันลืมอาย อ้าวฮานี่คนสดๆรอรออยู่ใส่ยกมือไว้เจ้ากลับเมื่อบ้านขอแค่อายนะโสดจริงใใจบ่ตัวน้องให้คือที่ผ่านมาเด้นออายเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอิงเอ้ยเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ คันไอ้กล้าให้แม่มาขอน้องสิรอสิรอได้ชายคันแม่นหักแท้อย่าตอแหลคือชายคนเก่าเสียมาลายแล้วเจ้าอย่างโง่โคงดอกเปล่าคือ ได้แล้วนะผัวไม่ได้แล้วเด้อ ทำดีกับเธอเท่าไรเธอไม่เคยหันมาเลี้ยวแลไม่เคยที่จะแยแส ไม่เคยที่จะสนใจ ไม่เคยที่จะสงสารไม่เคยที่จะเห็นใจก็เรามันเป็นตัวร้ายที่ไม่มีใครเขาอยากทำ ก็รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี ดังทศกัณฐ์ที่แพ้พระรามทุกทีให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีดา ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขาแล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการก็ทำเพียงหวังให้เธอหันมาเจอเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบไม่มีใครคบไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจ ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจอยากให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอ สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้สักกี่ทีก็แพ้เรื่อยมา สุดท้ายต้องจมอยู่กับน้ำตาความเฉยชาและความเสียใจ ก็รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี ดังทศกัณฐ์ที่แพ้พระรามทุกทีให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีดา ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขาแล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกทุกอย่างทุกอย่างก็ทำเพียงหวังให้เธอหันมาเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบไม่มีใครพบไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจ ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจอยากให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รัก
ก็แต่งตัวละครอะไรเสร็จแล้วครับ ก็จะมาเลือก หมู่บ้านที่เราผมจะไปก็จะเป็น นี่นิวคลิกนะครับ แล้วก็จะมา มีงบอยู่ 24,000 ก็ใช้แบบให้มันคุ้มๆหน่อย ทำไมมันโล่งจังวะ ที่มันมีคนหน่อยดี ปริปาด ไปครับ โชคหลังอันนี้คือแบบ มาแคสเกม The Sims เล่นฮะ ก็ ถ้าเสียงเกมดังก็ขออภัยด้วยครับ ขอโทษทีครับพอดีเสียงมันดัง โอเค ก็เราก็จะมาสร้างกันนะครับ โดยที่เราจะเปิดโหมดสร้างเข้าไป พื้นที่ก็จะมีแค่นี้ สักหน่อย โอเค สร้างแบบพอมีงบ เรียบร้อย เอาไม่ได้ ตอนนี้ ดูเข้ากันว่า ดูเข้าไปแบบธรรมดาธรรมดาสีไม้ นี่กระเบื้อง กระเบื้องไงนี่แบบเอาแบบชื้นๆเอาแบบ ลื่นๆสักหน่อยลื่นๆนี่แบบ นี่กระเบื้อง แมว ตามแบบรวดเร็วครับ ให้งบประหยัดครับ เอาที่ อันนี้แบบโคตรมหาจนนะ ใหญ่เกิน แบบมัน small small นะเอา small เกินไป อันนี้ก็ใหญ่เกิน ไม่สวยอ่ะ โอ้อันนี้ก็โลเกิน เพื่อประหยัดออกมาแบบนี้ ไปนี่ไปบ้านนี้เอาแบบ ติดผนัง ผนังบนบ้าน นั่นเนี่ย ลองรอดูเงินอะไรเนี่ย ผมมันก็ให้มันดูดีนะ แบบฉบับรวดเร็วจริงนะฮะ ดูเอานะว่า เอานะ ค่อย อันนี้เอาเป็นแบบ อ๋อ แน่นอนเนาะ แน่นอนกู เอาสีมันดูแบบใสๆสักหน่อยฮะ ข้างหน้าก็ ใสๆใสๆนี่ ตับเลย แล้วก็วางนาฬิกา แล้ววาง ยังมันนะ ยังพอไหวอยู่งบ แล้วก็ กินข้าว ข้าวมา ตรงนี้ นิ่มๆเล็กน้อย ไฟในห้องน้ำก็เอาเป็น นะ เอาแบบนี้ ประหยัดสุด ก็แบบอยู่แบบเย็นๆเล็กน้อย ถ้ามีเงินก็เก็บ ชิดตรงนี้เลย ก็ว่าไว้ทำงานอะไรเงี้ย ลงทุนไม่ได้ ไป พระจันทร์ฟิลเดอร์ซัมมัม ประมาณนี้นะ คือแบบมันเป็นกัน แล้วก็เราผนังนอก นี่จะเป็น ถึงนะ ยังไงดีวะ นี่อ่ะ ไม่มันเป็นยุคหินเหมือนยุคหินน่ะ ไม่ชอบไม่ชอบ เอาสีธรรมดาไปกัน สร้างสระน้ำเล็กๆบ่อน้ำนะเว้ย เดี๋ยวนี่ไม่ใช่ อ๋อ ไม่เอาอ่ะอันนี้อะไร แพงใช่ไหม สีอ่อนๆ ประตู โคตรจนออกบอกเลย ก็ ตกไปนี้ ไงต่อ ถังขยะนอกอีก แค่นี้แหละ เมื่อไกลเนี่ย แล้วก็ลืมซื้อของให้มาอีกครับ อะไรเนี่ย เอาอะไรมา เป็นเนี่ย เอาวาง เอาเนี่ยตรงกำแพงตรงนี้ หลังคา แล้วก็เป็น แล้วก็ กี่นาทีแล้ว16 นาทีละ แบบออก เดี๋ยวเราก็ที่เอาออกกำลังกายแล้วนี้ อะไรวะ บัส ไปเกือบหมดแล้วกู ไปแล้ว แบบนั้นนะ